คนไข้โควิดทั้งหมดเนี่ยมีอาการ 3 ระดับนะครับ ระดับที่ 1 ก็คือสีเขียวนะครับ สีเขียวเนี่ยเรียกว่ามีอาการแค่คัดจมูกไอน้ำมูก แต่ไม่มีอาการเหนื่อย พวกนี้เนี่ยปอดยังดี เพราะฉะนั้นเนี่ยรักษากินยาต้านไวรัส พักผ่อน 14 วันแยกตัวอย่าให้ไปติดต่อใคร หายเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยคือมีอาการปอดอักเสบบ้างแล้ว อันนี้จะต้องทานยาที่ช่วยระงับอาการอักเสบของปอดด้วย คุณหมอจะจัดให้นะครับ แต่ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยก็คือว่าขาดออกซิเจนและออกซิเจนต่ำจำเป็นต้องใช้ รับออกซิเจนก็ต้องมาอยู่โรงพยาบาลนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นสีเขียว หรือเป็นสีเหลืองแดง ข้อสำคัญต้องรู้ก็คือว่าแยกด้วยออกซิเจนครับ ใช้เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วแบบนี้นะครับ วัดนะครับ ก็จะรู้ว่า ค่าออกซิเจนต่ำหรือเปล่า ถ้าไม่แน่ใจให้ออกกำลังกายโดยการเดินทางราบ วัดค่าก่อนเดินกับหลังเดิน ถ้าต่างกันแสดงว่า เป็นสีเหลืองสีแดงแล้วแน่นอน นอกจากการใช้เครื่องวัดออกซิเจนแล้ว อีกสิ่งที่ทำได้คือการนับอัตราการหายใจ มีวิธีปฏิบัติในคลิปอื่นลองดูนะครับ ถ้าอัตราการหายใจเพิ่มนะครับ หายใจถี่เข้าถี่เข้านะครับ 25-30 ครั้งต่อนาทีอย่างเงี้ย ก็คือว่าเหลืองแดงเข้ามาเยือนแล้ว รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ จะได้แซงคิว เอาเข้าโรงพยาบาล แต่ถ้าเกิดว่าอาการเป็นสีเขียวนะครับ ไม่ต้องแซงคิว น่าจะดีที่สุดกับทุกคนครับ